นี่จ้าท่านผู้ชมนี่ค่ะลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
จ้า
<laughs> นี่ส่องหน้าแม่ค้าไว้ก่อนเผื่อได้รางวัลเนาะจะได้
รวยรวยรวย จ้า
มอบเงินให้ใช้ <laughs> ลุงเอาอะไร
เออ
เอาเลยเอาเลยของหนู941มีไหมคะ
ไม่มีจ้า 41หมดแล้วมี 51 จ้ะเอาไหมคะ
ทะเบียนรถ ตามทะเบียนรถจ้า 51
เลขไอ้นั่น51
นี่เด้อพี่น้องเด้อกล้วยทอดก็มีจ้า
โอ้
กล้วยทอดน้องเมษาไก่ทอด
คุณเลี่ยมตา
คนสร้างฝัน ไส้กรอกอีสานก็มีจ้ะ นี่นะคะพ่อค้าไก่ไส้กรอกคนอีสาน อันนี้ก็ลอตเตอรี่เนาะ
มีแต่51จ้ะเลขไอ้นั่นนี่
เลขไอ้ไหน
เจ๊เบียร์เจ๊ฟองเบียร์51
เหรอ
57 5 56 52
เอา684ตามทะเบียนรถอย่างเดียวจ้ะซื้อเลขใกล้ตัว
มันมีแต่484นี่แล้วนี่584เหลือสองใบนี่
หกไม่มีบ่จ้ะ
หกบ่มีมีห้ามีสี่
เอาห้าก็ได้จ้ะ
จ้ะใบหนึ่ง
จ้ะ
เหลือสองใบเอาหมดไปยัง649 484อันนี้092 584
อ่ะ564มีไหมจ๊ะ
ไม่มีเหลือแค่นี้จ้ะ
อันนั้นอะไร84 564ไม่มี
ไม่มีมี564 6โอ้เออ64
อีน้องจะเอา564จ้ะอีแม่ <laughs>
64ดิ
ว่าแม่น584
อันนี้584
64มีบอนั่นไง864นั่นไงทำไมบอกว่าไม่ม
มี กำลังดููอ้าว มันมี464
ไม่เหลือใบเดียวอะยาย
อันนี้สองใบเอา464ไหมนี่สวยนะนี่ สองใบ2 ล้าน
อันนั้นด้วยไออะไรอะ
อ้าว584 4ใบ
เนี่ยจ้ะท่านผู้ชม
646เอาไหมคะ646นี่สวยนะนี่
เออ
นี่
เอาจ้ะเอาอันนั้นดีกว่า
เออเอานะ
584ไม่เอา
จ้ะ อ้าว
ทำไมใบเดียวอ่ะมันไม่เป็นสองใบเหรอจ๊ะยาย
อันสองใบเขาเอาไปแล้วเด้ชุดหนึ่ง
ยายเคยไปขายหน้าเซเว่นไหม
มองนี่นะเซเว่นนี่นะ
จ้ะ
ก็ขี่ไปขี่มาก็ขายอยู่
เคยไปตั้งใช่ไหม
บอยายนั่นเราตั้งเร็ว
ยายไหน
ไปตั้ง ยายบ้านไหน
มียายขายประจำอยู่
เออขายประจำอยู่หันไปเยอะไม่ได้เด้เครียดนั่นเขาซื้อเลขก็ไม่ได้เบิ้งเลขก็ไม่ได้เฮาไปเศร้าแม่
นะ ห นูเคยได้กับลอตเตอรี่กับแกเด้
นั่นแหละเฮาก็ไป โจทย์
นี่จ้าท่านผู้ชม
ตัวข้าว
ซื้อเลขใกล้ตัวนะคะทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ลูกนะคะ ก็อะไรอ่ะ
18 19 17 มี 16
324มีไหม
324
มีแต่ 524
เดี๋ยวดูก่อน
324ทะเบียนรถตัวเองนะ
โอ้ยมันเหลือสองใบแค่นี้ 524
เอาแค่นี้ก่อนจ้า
642เอาไหมคะ ตัวกลับ
บอ ยังไม่เอาจ้าแม่
242
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวยายเดี๋ยวป้าเอาทุกอย่างเลย เรียกทุกยศเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> จ้าหนูจะเอาแค่นี้นะคะ ขอให้หนูได้รางวัลเด้อรางวัลอะไรหนูก็เอานะคะ
โชคดี
จ้า
ได้รางวัล
สาธุ พ่อเปิดเอาตังค์ให้แม่หน่อย จักบาทยาย
440
เท่าไหร่นะ
440จ้า
ยายขายใบละ110 บาทบอก
จ้า
ลง YouTube นะเนี่ยยาย
98ได้นั่งยายซื้อบุรีรัมย์เลขกอง
คือบ่ใบละ100ละจ้ายาย
ยายว่ามีโควตาน้ำเขาอีหล่ะ
อ๋อ
แต่เขามีโควตาเขาก็มีเจ้าของเขาเงินเจ้าของสิ
นี่เด้อจ้าท่านผู้ชม
จ้า
ไม่ได้มีเลขเด็ดหรืออะไรนะจ๊ะตามทะเบียนรถจ้ะตามมาทุกงวดเลย ทะเบียนรถก็จะมีอีกคันหนึ่ง684อีกคันหนึ่ง324แล้วก็อีกคันหนึ่ง941นะคะ ก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีเลขเด็ดตามไปเรื่อยๆจ้ะ
มาเด้อ
จ้ะสาธุ
440
จ้าขอให้รวยๆนะคะ ให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อ
จ้ารางวัลไหนหนูก็เอา ขอให้มันถูก
นับกันเด้อครับ
ฮะ
นับก่อนสบายใจครับ
ช่วยรัฐ
จ้า
ช่วยรัฐเสริม ช่วยอะไรนะที่เรียกว่าอะไรนะ ช่วยรัฐ
ช่วยรัฐบาล
ช่วยรัฐซื้อหวยรัฐบาลช่วย
จ้า
บำรุงประเทศ ถูกมาก็ได้ใช้เงิน แล้วก็แบ่งรัฐบาลด้วยพัฒนาประเทศ <laughs> ดูเล็บดำปีเลยบีบเหาน้องเมษา <laughs> เด็กน้อยอ้อนให้หาเหา ขอบคุณท่านผู้ชมมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราวนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แซบด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขมีโชคมีลาภนะคะสำหรับคลิปนี้แซบต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ